ขอบคุณคุณอรณิตค่ะ
บ้านหาดสูงอำเภอห้วยยอดจังหวัดตรังนะครับเป็นชุมชนเล็กๆที่อยู่ลึกเข้าไปในผืนป่าชาวชุมชนมีกติการ่วมกันครับที่จะอนุรักษ์ผืนป่าโดยใช้ทรัพยากรอย่างสมดุลแต่เมื่อชุมชนต้องกลายเป็นผู้บุกรุกในสายตาของเจ้าหน้าที่ความไม่มั่นคงในที่อยู่อาศัยคือปัญหาที่ชุมชนต้องแบกรับต่อไปนะครับติดตามจากรายงานของนักข่าวพลเมืองเครือข่ายปฏิรูปที่ดินเทือกเขาบรรทัดจังหวัดตรังครับ
ชุมชนหาดสูงจังหวัดตรังเป็นชุมชนเล็กๆที่อยู่รวมกับพื้นป่าอย่างพึ่งพาอาศัย ชาวบ้านทุกครัวเรือนมีสำนึกในการรักษาป่าและสายน้ำส่งผลให้ชาวบ้านสามารถใช้ประโยชน์จากป่าโดยการหาพืชผักผลไม้ในสวนสมรมได้ สายน้ำที่บ้านหาดสูงมีปลาหลากหลายชนิด ชาวบ้านมักจับปลามาเป็นอาหาร ไม่นิยมนำไปขาย และมีกฎกติการ่วมกันในชุมชนอย่างเข้มงวด โดยเฉพาะการจับปลาอย่างยั่งยืน เพื่อรักษาไว้ให้ลูกหลานรุ่นต่อไป ที่นี่จึงมีปลาหายากอย่างเช่นปลาตูนา ที่คนในชุมชนจะอนุรักษ์ไว้ให้แพร่พันธุ์ ส่วนมากคือเลือกที่จะบริโภค ไม่เลือกเอาไปขาย
ปลาทูน่ามี3ชนิดครับทูน่าปันเรื่อง
ตูน่าพันเรื่อง
ครับ
แบบไหนกินร้อยวะ
ปันเรื่องเนี่ยกินร้อย ประมาณ1 โลครับก็โล300
ค่ะแต่ชาวบ้านไม่เอาไปขาย
ไม่เอาไปขายให้ครับเพราะชาวบ้านอย่างนี้ก็ไม่ค่อยหาปลาทูน่าเป็น จะทวนเอาไว้นะครับไว้หรือไว้ล้านหลุนต่อไปก็ได้เล่แล้วปลานี้มันไม่ค่อยมีแล้ว ก็มีกฎกติกามัน คือไม่วางยาไม่โจดไม่ ทำลายทุกอย่างนะคือช่วยรักษากันไว้หมดตั้งแต่ต้นไม้ ต้นน้ำได้จะดูแลกันหมด คือว่าไงลูกไอ้ล้านรุ่นต่อไปก็ได้ซื้อต่อไปแล้ว
ซึ่งเหมือนการหาปลาการทำลายล้างวางยาโชดเราจะไม่ให้ใจเลยให้ใจแก่เพียงว่า คือจุ่มเซยตกเบ็ดซึ่งกายิงกับหน้ากาก พวกเราจะมีกฎกติกากันแบบอัน
การมีชีวิตพอเพียงทำให้ชาวบ้านหาดสูงมีความสุข เพราะอยู่ในเทที่มีอาหารเพียงพอต่อการดำรงชีพ ขณะเทพวกเขาก็ได้รับผลกระทบจากนโยบายรัฐที่ทำให้เกิดความทุกข์ใจด้วยเช่นกัน โดยปฏิบัติการของเจ้าหน้าที่ที่ประกาศเขตอุทยานแห่งชาติเขาปู่เขาย่าทับซ้อนพื้นที่ชุมชน ส่งผลให้มีการใช้ความรุนแรงกับชุมชน โดยมีการรื้อถอนสะพานเมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมา อีกทั้งมีการเตรียมความพร้อมที่จะรื้อถอนสวนยางพาราทั้งชุมชนอีกด้วย ปฏิบัติการของเจ้าหน้าที่ที่อ้างคำสั่งจากเบื้องบน ในการเข้ารื้อถอนอาสินของเกษตรกรที่อยู่ในพื้นที่ทับซ้อน ยังเป็นปัญหาที่ขยายวงกว้างไปทั่วประเทศ จะมีมาตรการใดที่หน่วยงานรัฐจะเข้ามาเรียนรู้และศึกษาความเป็นชุมชนดั้งเดิม เพราะเจ้าหน้าที่ก็ล้วนเป็นลูกหลานของเกษตรกรเช่นเดียวกัน ซึ่งน่าจะเข้าใจถึงหัวอก ของคนที่ต้องสูญเสียที่อยู่อาศัย และที่ดินทำกินของบรรพบุรุษไปตลอดชีวิต นักข่าวพลเมือง เครือข่ายปฏิรูปที่ดินเทือกเขาบรรทัด จังหวัดตรัง รายงาน